มาพี่น้อง นี่ หมกเขียด กินข้าวกับกัน ฝีมือคุณแม่ยายหลอนพุ้นนะ โอ้ หมกเขียด เห็นบ่ ยายเพิ่นหมกมาให้ โอ้ แกะสามหมกเลย กินกับดอกแค แล้วก็เห็ด นึ่งเห็ด อันนี้ก็ผักกาดดอก แจ่วน้ำผักพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเลย คุยเลย แจ่วน้ำผักโบราณ ผู้ใดเคยกินแหน่ คอมเมนต์เข้ามาเด้อ แซ่บ แซ่บครับ มื้อนี้ยายเพิ่นกินข้าวแล้วพี่น้อง ก็เลยกินผู้เดียว ดอกแคแก้หวัด สูตรยายหลอน ลาวสิฟัก คุยกันครับเลยพี่น้อง ได้มาสี่หมก แกะสามเลย จัดซอง อากาศมันร้อนๆ หนาวๆ ครับ ไข้เบิดบ้านพี่น้องเอ้ย ผมกับไข้เพิ่งเซา โอ้ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมอะ คุยคักนะ แซ่บแฮงพี่น้อง แจ่วน้ำผักมันคุย แซ่บ แจ่วน้ำผักหากินยาก คุยคักเลย โอ้ คุยจักสามคำอิ่ม <laughs> คำใหญ่หลาย บักแค กินแก้หวัดได้ครับ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์กันมาเด้อครับ ช่วงนี้อากาศอยู่ขอนแก่นหนาวหนาว ยามเช้า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว จนเป็นไข้ครับ เป็นไข้เบิดทุกคนเลยในบ้าน ยายเราก็เป็น ผมก็เพิ่งหายดีพี่น้อง แต่ก็บ่ทันดีคักนะครับ ไข้ ฟังเสียงโลด ไข้ส่วงก็มาคุยหมกเขียดโลด <laughs> สูตรยายเรามันสิฟักมันมุ่นครับ มันจะได้ยำง่ายแล้วบ่ มันสิยำง่ายแล้วก็มันจะได้เข้าเนื้อเข้าหยังนัวๆ หั่นนะ แต่ว่าสูตรผมนี่บอกให้บ่ต้องฟักมุ่นนะ ให้เป็นโตเลยเนาะ คำนะ เบิดหมกหนึ่งครับ มันเป็นใหญ่ๆ มันน้อยๆ เด้อ ใหญ่เด้อ เอาซ้ำหนึ่งนะ เดี๋ยวนั่งกินอีกทีหนึ่งพี่น้อง มันแค้น <laughs> ไปกินน้ำก่อน เอา หมกเขียด หมกเขียดนะครับ กินกับอันดอกแค นึ่งเห็ด แล้วก็แจ่วน้ำผัก แล้วก็ผักกาดดอก แซ่บของแท้เด้อ เอา ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อกำลังใจกัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามนะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ